สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกินสตรอเบอรี่กันสดๆจากในสวนนะคะ ตามไปด้วยกันเลยค่ะ
แต่แล้วเราก็มาถึงอิเกดะฟาร์มแล้วนะคะ ฟาร์มที่เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะจ๊ะ ตามไปดูเลยจ้า จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะให้นมข้นเรามา1ถ้วย1ถาดนะคะ ก็คนญี่ปุ่นเขามักนิยมจะทานสตรอเบอรี่กับนมข้นนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ทานกับพริกเกลือจ้า
เราจะมาลองชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะ จิ้มนมนะคะ หวานมากเลยค่ะ
ทาเบโฮไดหรือบุฟเฟ่สตรอเบอรี่นะคะ ก็คนละ 2,000 เยนกินได้ 30 นาทีนะคะ กินเยอะแค่ไหนก็ได้เลยจ้า แล้วแต่เราจะกินนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นสวรรค์ของคนชอบกินสตรอเบอรี่เลยนะคะ ก็ใครอยากกินก็จะมีช่วงเดือนกุมภาจนถึงเดือนหน้านะคะ ก็จะหมดฤดูการกินสตรอเบอรี่บุฟเฟ่แล้วนะจ๊ะ
ありがとうございます。